การตัดต่อโดยใช้แอป InShot เริ่มทำการติดตั้งเลยนะคะ จะใช้เนื้อที่ 39.39 เมกะไบต์ รอติดตั้งจนกระทั่งครบ 100% ค่ะ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จนะคะ จะมีคำสั่งที่อยู่ด้านล่างที่ชื่อว่าคำสั่งเปิด นะคะ ให้เรากดที่ปุ่มเปิดไปเลยค่ะ จะปรากฏหน้าจอตามรูปที่เราเห็นนะคะ เราจะต้องกด ยอมรับเงื่อนไขนะคะ หลังจากนั้นมาทำการสร้าง การสร้างจะมี เลือกรูปแบบการสร้าง ตัวอย่างนี้ให้เราทำการเลือกรูปแบบที่ชื่อว่าวิดีโอนะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ อนุญาตให้ InShot เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์หรือไม่ ให้กดอนุญาตไปนะคะ ในหน้าจอนี้เราสามารถทำการเลือกรูปภาพ หรือไม่ก็เป็นวิดีโอก็ได้นะคะ เพื่อนำมาตัดต่อวิดีโอ เรานำนิ้วเรากดเข้าไปยังภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการนำมาตัดต่อได้เลยค่ะ กดลงไปนะคะ หลังจากที่เรากดได้ตามความต้องการแล้วนะคะ ในส่วนนี้จะอธิบายว่าเราสามารถลากแถบเลื่อนเพื่อตัดต่อวิดีโอได้นะคะ แล้วก็กดและลาก เพื่อสลับ ตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ถัดมาคราวนี้ หน้าจอนี้จะแสดงให้เราเห็นนะคะ มุมมองโดยรวมของ แอป InShot เราจะเห็นนะคะคำสั่งที่ชื่อว่าผ้าใบให้กดเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนคำสั่งผ้าใบนี้จะมีรายละเอียดให้เราเลือกหลากหลายด้วยกันว่าเราต้องการที่จะแสดงผลไปยัง Instagram หรือไม่ว่า TikTok หรือไม่ก็ YouTube อันนี้ก็แล้วแต่ การทำงานของเรานะคะว่าเราต้องการที่จะตัดต่อวิดีโอนี้ ไปยังที่ใด ในตัวอย่างนี้ขอเลือกการตัดต่อไปที่ YouTube เป็นแบบแนวนอนนะคะ ก็คือ 16:9 หลังจากเราเลือกแล้วเนี่ยเราสามารถ zoom in zoom out ได้นะคะ จะมีตัวอย่างข้างบนโชว์ให้เราเห็น เราทำการเลือกว่าเราต้องการที่จะสัดส่วนภาพอย่างไร เสร็จแล้วกดเช็คถูกออกไปนะคะ จะปรากฏหน้าจอดังรูปเลยค่ะ ในส่วนหน้าจอนี้นะคะ เราสามารถกดปุ่ม เพลงนะคะ เพื่อมาทำการเลือกเพลงที่เราต้องการนะคะ หน้าจอนี้เราก็มาทำการเลือกเพลงว่าเราต้องการ เพลงแบบใดนะคะ เรากดชื่อเพลงลงไปนะคะ ก็จะกดเสียงเพลงขึ้นมานะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ลองฟังเพลงดู ว่าถูกใจเราแล้วหรือยังนะคะ ถ้าบังเอิญนี้เพลงนี้เราไม่ชอบใช่ไหมคะ เราสามารถทำการเลื่อน เพื่อหาเพลงใหม่ที่เราต้องการได้นะคะ กดแล้วเราก็ลองฟังดูนะคะว่าถูกใจเราแล้วหรือยัง
Everything that happens is motivation.
เพลงนี้ถูกใจแล้ว กดใช้ นะคะ หลังจากนั้นมากดปุ่ม play เพื่อ ฟังเสียงเพลงที่เราใส่ลงใน คลิปวิดีโอของเรานะคะ
Everything that happens is motivation.
ถัดมานะคะ คราวนี้เราสามารถทำการเลือก เอฟเฟกต์ได้ด้วยนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ทำการเลือก ว่าเราต้องการแบบใดนะคะ ได้ตามต้องการแล้วก็กดคำว่า ใช้นะคะ แล้วกดปุ่ม play ดูนะคะ ถัดมาเราสามารถทำการ record เสียงเราได้ด้วยนะคะ อนุญาตให้ InShot บันทึกเสียงหรือไม่อนุญาตนะคะ เขาจะ run เลข 3 2 1 เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำการอัดเสียงเราลงไปในคลิปวิดีโอของเรานะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายเช็คถูก เท่านี้เสียงเราก็จะไปอยู่ในวิดีโอแล้วนะคะ เราก็ทำการกดปุ่ม play ดูนะคะ
Everything that happens is motivation.
ถัดมานะคะเราสามารถที่จะทำการใส่สติกเกอร์ลงในคลิปวิดีโอเรา หรือไม่ก็ใส่ข้อความลงในคลิปวิดีโอเราได้ อันนี้สมมติเรากดเลือกสติกเกอร์ใช่ไหมคะ ให้เราทำการเลือกสติกเกอร์ที่เราต้องการนะคะ เราสามารถเลื่อนดูว่าเราชอบแบบใดเรากดลงไปทีหนึ่ง ในส่วนสติกเกอร์นี้เราสามารถทำการย่อหรือขยาย จัดวางตำแหน่งสติกเกอร์บนคลิปวิดีโอที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถเลื่อนตำแหน่ง กดค้างแล้วก็เลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม play ดูค่ะ เราไม่พอใจเราสามารถจัดวางเลื่อนตำแหน่งได้ใหม่เลยนะคะ เราก็ลองกด play ดูใหม่ดูค่ะ
Everything that happens is motivation.
สามารถปรับขนาดได้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะเราสามารถใส่ข้อความได้นะคะ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ พอเสร็จแล้วนี้ เราก็สามารถทำการ เปลี่ยนสีข้อความที่เราพิมพ์ เขาจะมีแถบสีให้เราเลือกนะคะ แล้วก็กดเลือกสีที่เราต้องการ ส่วนพื้นหลังข้อความเราก็สามารถทำการ เลือกและปรับเปลี่ยนได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็จัดวางตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ บนคลิปวิดีโอของเราเลยค่ะ เราไม่พอใจเราก็ทำการปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ปรับขนาดข้อความที่เราพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วก็จัดวางตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เราสามารถกดค้างแล้วก็ เลื่อนไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ว่าต้องการให้ข้อความนี้อยู่ตำแหน่งไหนของคลิปวิดีโอนะคะ เสร็จแล้วก็ปุ่ม play ดูเลยค่ะ
Everything that happens is motivation.
เราก็สามารถใส่ลูกเล่นเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการให้ภาพเราตรงมีมุมมองเอฟเฟกต์อย่างไรนะคะ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการเลยค่ะ ตรงนี้เราลองกดแล้วก็ดูการทำงานตรงตัวอย่างรูปภาพข้างบนเลยนะคะ ว่าถูกใจแล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้เราลองกด แล้วก็สังเกตภาพตัวอย่างข้างบนนะคะ ว่าถูกใจแล้วหรือยังค่ะ นี้เราก็ลองกดปุ่ม play ดูเลยนะคะ ว่าคลิปวิดีโอของเราจะแสดงผลเป็นไปตามความต้องการของเราแล้วหรือยัง
Everything that happens is motivation.
เท่านี้นะคะเราก็จะได้คลิปวิดีโอสวยๆของเราที่สร้างจาก InShot นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังนะคะ ลองฝึกฝนและหัดทำดูนะคะ เราก็จะสามารถทำด้วยตัวเราเองได้ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรสามารถดูซ้ำได้เสมอนะคะพอได้ตามต้องการเราก็กดปุ่มบันทึกไปเลยนะคะ ในส่วนของการบันทึกเนี่ยเราสามารถไปกำหนดรายละเอียด ของคุณภาพวิดีโอได้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็คงเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เราก็กดปุ่มบันทึกไป เสร็จแล้วเราก็เลือกว่าเราต้องการที่จะแชร์วิดีโอนี้ไปยังที่แพลตฟอร์มใดนะคะ ในส่วนของการบันทึกนี้นะคะ จะต้องให้ครบ 100% ถ้าเกิดว่าเรา ระหว่างที่เราจะทำการบันทึกนะคะเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะ ลบ ในส่วนของ โฆษณาหรือเปล่า หรือว่าต้องการลบลายน้ำหรือเปล่า ถ้าในส่วนนี้เราต้องการที่จะลบลายน้ำหรือไม่ก็โฆษณาใช่ไหมคะ จะต้องมีค่าใช้จ่ายมาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างถ้า เราต้องการที่จะลบ ลายน้ำหรือว่าโฆษณา ก็จะมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายแรกคือ 97 บาทต่อเดือน อันที่ 2 คือ 300 บาทต่อปี ใช้ฟรี 7 วัน อันที่ 3 975 ซื้อครั้งเดียว อันนี้แล้วแต่ และท่านนะคะว่าเราต้องการที่จะใช้จ่ายในส่วนนี้หรือไม่นะคะ ถ้าไม่ต้องการ เราก็กดกากบาทปิดไปนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนค่ะว่าต้องการมีลายน้ำหรือว่าต้องการที่จะลบโฆษณา ในนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายมาเกี่ยวข้อง ถ้าไม่ต้องการกดกากบาทปิดไป จากที่เรา กดกากบาทปิดออกไป เราก็สามารถที่จะ นำวิดีโอดังกล่าวไปใช้งานได้ เราก็เลือกไปว่าเราต้องการที่จะนำวิดีโอนี้ไปใช้ในแพลตฟอร์มใด เท่านี้เราก็จะได้วิดีโอไว้ใช้งานอย่างง่ายแล้วค่ะ คลิปนี้ น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังนะคะ ลองปรับแต่งดู ไม่ได้ยากอย่างที่ ทุกคนคิดเลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าแอป InShot เป็นแอปที่ สะดวกสบายมากในการที่เราจะนำมาตัดต่อวิดีโอได้ทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอนะคะ ลองทดสอบดูถ้าไม่เข้าใจสามารถดูคลิปหลาย ๆ ครั้งได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ทุกท่านค่ะ บ๊ายบายทุกท่านค่ะ Thank you for watching and listening my channel. Bye bye everyone.